รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
ดอกดาวเรืองสีเหลืองอลามที่เห็นเรียงรายอยู่นี้เป็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนดอกดาวเรืองภูเรือที่บ้านสันติสุขตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลย จุดเด่นของที่นี่คือกระบวนการปลูกที่ปลอดสารพิษแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยนางสาวนฤดีทองวัดผู้นำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเล่าว่า ได้ผันตนเองจากพนักงานเอกชนกลับบ้านเกิดสานต่ออาชีพเกษตรกรรมที่บรรพบุรุษสร้างไว้ ลองผิดลองถูกจนหันมาแปรรูปดอกดาวเรืองเป็นชาดอกดาวเรืองและรวมกลุ่มชาวบ้านสร้างอาชีพ
เราทำงานที่กรุงเทพอะสิบปีแล้วแล้วเหมือนชีวิตก็วนแบบวนเวียนเป็นเดือนชนเดือนอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยเราสักวันหนึ่งเราต้องกลับมาอยู่บ้านแหละ ก็เลยคิดว่า ถ้ากลับมาอยู่บ้านเนี่ยจะเริ่มทำอะไรเราก็มองสิ่งที่บ้านเรามีก็คือเรื่องของการเพาะปลูกไม้ดอกไม้ประดับ พอคนมาเที่ยวเยอะๆแต่แต่สุดท้ายแล้วปัญหามันยังอยู่เหมือนเดิมก็คือดอกดาวเรืองก็ยังขายไม่ได้เหมือนเดิม ก็เลยคิดต่อว่าเอาไปทำอะไรได้อีกลองเอาดอกดาวเรืองเนี่ยมาทำเป็นชาสรรพคุณหลักๆที่เรานำมาชูโรงก็คือเป็นชาที่ช่วยบำรุงสายตา
ในทุกๆวันจากการเก็บดอกดาวเรืองแล้วจะนำมาตัดกลีบคัดเอาเฉพาะกลีบที่ไม่ติดเกสรล้างผึ่งลมให้สะเด็ดน้ำแล้วนำเข้าตู้อบที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเป็นเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแพ็คใส่ถุงพร้อมขาย นรดียังบอกอีกว่าชาดาวเรืองที่นี่อุดมไปด้วยสารลูทีนที่ช่วยบำรุงสายตาที่มากกว่าที่อื่นถึงสองเท่า จากงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อนำมาชงจะมีสีเหลืองอ่อนกลิ่นหอมคล้ายฟักทองอบแห้ง ด้วยปัจจุบันหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้หันมาขายออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้จะไม่สามารถเปิดบูธขายได้เช่นเดิมแต่กลับขายออนไลน์ได้มากกว่าเป็นเท่าตัว
ก็มีอันนี้เป็นช่องทางการขายแบบออฟไลน์ก็คือยังมีรายได้ตรงส่วนนี้อ่าเป็นส่วนที่หลัก ควบคู่กับการขายออนไลน์ไปด้วยก็คือ Shopee Lazada แล้วก็ผ่านทางเพจ Facebook ค่ะ ทีนี้หลังค่ะหลังจากโควิดมาปุ๊บเนี่ยส่วนของออฟไลน์ก็คือหายไปเลยแต่ว่าโอเคเราก็ยังไม่หยุดพยายามเราพยายามทำการตลาดในส่วนของออนไลน์มากขึ้นรวมกับฐานลูกค้าเดิมที่มีอยู่ก็คือกลุ่มร้านน้ำชาที่เขาเอาไป blend ผสมกับดอกไม้ชนิดอื่นๆพืชชนิดอื่นๆพวกนี้ก็ยังมียอดสั่งซื้ออยู่ค่ะ
จากความร่วมมือและความเข้มแข็งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนดาวเรืองภูเรือ ทำให้สามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสสร้างรายได้จากการขายผ่านช่องทางออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบกลุ่มลูกค้าขยายเพิ่มมากขึ้นและสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้คนในชุมชนได้อีกด้วย เอกพงษ์พุทธาถ่ายภาพ นันทภาแสนตุ้มทีมข่าว NBT North East รายงานจากจังหวัดเลยค่ะ